ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็ ดึงรั้ว ตะข่ายแล้วครับ โอ้ ยอมรับว่า คนเดียวนี่ยากมาก เหนื่อย ลวดแข็งมากลวดข้างใน ดึงก็ดึงยาก นี่ขนาดว่า หน้าบ้านนี่เป็นเสาที่ ฝังมา3 ปี 4 ปีแล้วนะ ก็ข้างหน้าก็ยังพอดึงได้ไงเพราะว่าเสามันฝังดินมานานแล้ว ก็ยังดึง2ช่วงต่อ1ต้นได้ใช้ ตัวรัดของดึง แต่ก็ไม่ตึงเท่าไหร่เพราะว่าลวดมันยืดไม่เท่ากัน ส่วนใหญ่จะเป็นด้านบนตึงด้านล่างก็จะหย่อน แก้ไขก็ลำบาก มันก็จะโกงๆหน่อยแต่ว่า มันก็แน่นนะ มันก็แน่นหนาอยู่เพียงแต่ดูมันดูหย่อนนะ นี่ก็ยังดีนะครับยังถือว่าตึงอยู่ ตัวรัด ลวดที่ทำขึ้นมานี่ใช้ได้ดีมาก เห็นไหมครับมันก็จะมีหย่อนเหมือนหย่อนนะครับแต่มันตึงอยู่ เพราะลวดเป็นลวดตะข่ายมันจะดึงยากกว่าลวดหนาม แล้วเราสั่งลวดเส้นใหญ่ 2.3 มิลมาด้วย ผมว่าถ้าสัก 1.8 ก็น่าจะดึงง่ายกว่านี้นะ นี่เสาฝังใหม่นี่ครับต้นมุม โยกหมดเลยเสาที่ฝังใหม่ เรียงระนาบไปเนี่ย เสาโยกมีเสาหักด้วย พอเราฝังมาแล้วก็ไม่เจอฝนเลยดินก็ไม่แน่น เราก็ไม่จะดึงกับอะไรผมก็ดึงเสาต่อเสานะมันก็หัก หักมั่งอะไรมั่งความตึงก็ได้แค่นี้ ก็พอใจอยู่นะครับถามว่าพอใจไหมพอใจ เพราะเราทำเต็มที่ได้แค่นี้มันได้แค่นี้นะครับ ถ้าจะให้ได้ดีเราต้องฝังเสาไว้ ถึงใช้ตัวค้ำก็เอาไม่อยู่ เพราะเสามันใหม่แล้วก็ลวดมันแข็ง ตะข่ายลวดมันแข็งมาก ก็ดึงมาได้ถึงตรงมุมละ <coughs> เนี่ยเสาร้าวเสาหักเกือบทุกต้นเลยครับ พอมาตรงนี้เราก็ดึงกับต้นไม้ มันก็ต้นริมก็เลยไม่หัก เสา